อ่ะพาปล่อยเสียไปเคลียร์เลยก็ได้นะ เฮ้ยกลางซ้ายตัวหนึ่ง
อพาร์ตัว
ออกเจ็บออกนะ
อพาร์เจ็บ
กูไฟอีกลูกละบอล เอาเลย
พาเจ็บ
บอลเลือดตาย
อพาร์ต
อยู่ห่างกันไปต้องเท
โอ้โห
กูจะเดินตามไม่ได้เลยติดตูด หัวแตกไรสัตว์
ควันกันเลยควันกันเลยเตรียมพร้อมออกแล้ว
หลุมตัวหนึ่ง
กูติดแฟลชไอ้กูติดไอ้นี่อยู่ไฟอยู่
ในบอมตัว
โอ้หลุมออฟไอ้เหี้ย ไฟไล่ในบอมไปแล้ว
ที่วางตาย
หลุมออฟ
เดี๋ยวกูแฟลชลงหลุม
เฮ้ยออฟตัวออฟหลุมออฟไฮเตอร์
หลุมตาย
เอ้ยซากออฟซากอะไรตัวนึง
วาง
วางในนะพี่
ออฟเยอะจังวะ
นำมาแก้เกม
เฮ้ยหนึ่งดูทำเมื่อกี้ดิ ดูทำกับเพื่อนอะ
เชื่อมมา
อุ้ย
ดูฟ้าเจ็บ
เอาตายหาคู่เลย พุทธมาอีกแล้วบีอ่ะ
รถขาวกับไฮเวย์ไฮเวย์
ไอ้บอมปะ โอ้ยช็อตนี้ยังเวอร์ โอ้ยเอาไปอีกหนึ่ง ตัวนี้ดันมาจาก B A main เอ้ยไม่ใช่ว่ะ
นี่นะครูออนไฟในกลุ่มเฟซไง
เสียงไม่ยังแหลก
พี่ช็อต ไป
หัวแตกแล้วเอาตายเนี่ย วางดีฟอล
มาเก็ตตัวหนึ่ง
สองเลย
มาร์เก็ต
เดินตามไปดีๆตายเฉย ทูมาเก็ตทูมาเก็ต
โอ้ยสมาธิไม่มี มาซีทีก่อน
แฟดจักเกิลแฟดจักเกิล
ควันซีทีฮะ ไฟใต้บ้าน
มันโยกแล้ว
ซีทีตัวนึง
จังเกิลตัวนึง
เกินตาย ไฟจังเกิล
แฟดซีทีนะแฟดซีทีเฮ้ย
ไฟจังเกิลอีกลูกนึง
กล้องสามใบกล้องสามใบซาก jungle ตัวหนึ่ง jungle off
กองสามใบตาย
จังเกิลอะ
โอ้ซีที
เฮ้ยคอนเน็กคอนเน็กคอนเน็กซาก